หนึ่งวันครั้งสำคัญในรอบปีที่เยาวชนทั้งประเทศจะมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันในวันรวมพลังเด็กดี V-Star ครั้งที่สิบ มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เยาวชนนับล้านจะมาร่วมกันแสดงตนเป็นพุทธมามกะสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนคู่ชาติและรวมพลังดาวแห่งความดีขยายสันติสุขจากภายในให้กระจายเป็นสันติภาพสู่ผู้คนทั่วทั้งโลก สนุกจุใจไปกับฐานกิจกรรมความดีสากล ยู จี ไฟว์ มาถึง สิบสี่ คอมเพล็กซ์ที่อัดแน่นความมันเปี่ยมสาระใน V-Star Activity Complex พร้อมด้วยตอบคำถามชิงรางวัลรับของขวัญสุดล้นหลามและกองทัพบูธอาหารสุดพิเศษที่ผู้ใหญ่ใจดีขนกันมาแจก V-Star แบบทุ่มไม่อั้น ตื่นตาตื่นใจกับมหกรรมการเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาที่นำเทคโนโลยีล้ำหน้ามาสร้างประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ที่จะได้สัมผัสแสงสีกลิ่นเสียงเหนือจินตนาการถึงเจ็ดมิติกับนิทรรศการความรู้ที่แท้จริงเพื่อสันติภาพโลกตอนทางรอดวิกฤตมนุษย์และตื่นเต้นยิ่งกว่ากับนิทรรศการเสริมที่จะรองรับการเปิดประสบการณ์ของเด็กดีวีสตาร์อย่างทั่วถึงกับนิทรรศการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาเอกของโลก พร้อมดิ่งอารมณ์สุดระทึกในโรงภาพยนตร์ทะลุจอสามมิติที่นอกจากมหารัตนวิหารคตจะเปิดให้เข้าชมกันถึงเจ็ดโรงแต่ปีนี้พิเศษเปิดห้องแก้วสารพัดนึกมารองรับความสะพรึงกันอย่างจุใจกับเรื่องรักแรกพบรักที่ไม่รู้คือประตูสู่หายนะ เสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ณ วัดพระธรรมกาย มาเป็นหนึ่งบุคคลประวัติศาสตร์ในวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่สิบ